မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆး สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้เราก็จะมาล้างน้ำบ่อในข้างหลังบ้านนะครับ ว่ามีมานานมากแล้ว มีมาหลายปีแล้วในบ่อ
นี่คือเราเมื่อสิบเกิดแล้วเนาะ
อ๋อ มีตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลยนะเนี่ย น้ำบ่อเนี่ย โอ้โห นี่มันเหลืองนะครับทุกคน เราต้องล้างข้าง อะไรนะ ข้างล่างมัน เดี๋ยวข้างๆ มันนะ เราปั๊มอะไรนะ เราปั๊มขึ้นมาแล้วก็ใส่กลับเข้าไป <laughs> แต่ว่าตอนแรกมันมีอยู่ที่บนบริเวณต้นไม้นะ โอ้โห เยอะมากเลยนี่ เราก็จะล้างออกแล้ว ล้างไปทีละนิดทีละหน่อยนะ แล้วก็ปั๊มออกให้หมดเลยนะเนี่ย โอเค เราปั๊มออกให้หมดแล้ว เราก็มาใส่ที่หนองนะ มารดต้นไม้ เอาอย่างน้ำแห้งอ่ะนะไอ้บอ หนองข้างหลังเราก็เขียวหมดแล้ว ไม่มีเหตุผลเพราะเขียวก็คือไม่มีที่ระบายน้ำ และมีแล้วอะไรนะ น้ำใหม่มา มันต้องเป็นที่ระบายน้ำออกไปแล้วน้ำใหม่เข้ามาเรื่อยๆ แบบนี้นะ มันถึงน้ำมันจะใสนะครับ แบบนี้เลย เราปั๊มออกมาเห็นไหม มันจะเหลืองๆ ปั๊มออกมาเราก็ไปใส่ น้ำในนี้ แล้วมาให้ปลาอีกที น้ำมันเหลืองๆ นะ เห็นไหม <laughs> ไม่มีอะไรทำ โอเค เราก็ทิ้งไว้แบบนี้นะ เราจะให้มันหมดบ่อเลยนะ เพราะว่ามันเหลืองนะ เราจะซักผ้าซักอะไรก็ ถ้าเป็นเสื้อขาวคือไม่รอดจ้า โอเค นี่ก็ข้างหลังบ้าน น้ำบ่อ คุณพ่ออาจจะทำอะไรนั่น ไอ้บอยลงอ่ะ โอ้โหคุณพ่อ นึกว่าจะลงไป
เอายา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 ออกเลย
น้ำบ่อนี่คือมีมานานมากแล้วนะ ตั้งแต่ผมยังไม่เกิด อายุยาวนานกว่าผมอีกอ๋อ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนใกล้เสร็จกันเลย ตอนนี้ผมก็มาดูอีกทีเอายังมันบนรถอยู่ละ
ก็เด้อ
รถเดี๋ยวเนาะ ผมเห็นว่ายังไม่ลดเท่าไหร่นั้นเนี่ย ก็ไปใส่ไว้ข้างหลัง นู่น โอเคมาดูอีกทีโอเคตอนนี้เราก็จะมาดู น้ำบ่อที่เรา เอาออกไว้นะครับว่า เหลือเท่าไหร่ โอ้โหลึกลงไปมาก แต่ว่ายังไม่หมดนะ ยังเหลืออีกเยอะเลยนะ
ทำล้างในก็น้ำมันก็ไข่มันก็ลงค่ะ
อ๋อ เราปล่อยไว้นานก็เลยมันเป็นขี้เตาอะไรไปหมดนะครับ
ก็มันเหลือง แล้วก็มันเหลืองกะน้ำมัน
มันเหลือง คุณแม่บอกว่าสมัยก่อนคือถ้าจะล้างน้ำบ่อทีนี่คือต้อง
ต้องเรียกกันมาทางหมู่บ้าน
เรียกกันมาทั้งหมู่บ้านเลยนะครับเพื่อที่จะมาล้างน้ำบ่อแค่อันเดียวนะครับ
ต้องเอากระปุกมาอุ่น
<laughs>
เอา น้ำ
ใครไม่มีใครมาไม่ได้นะต้องมานะเพราะว่าถ้าใครไม่มาล้างน้ำบ่อคือ
ไม่ได้กินน้ำ
ไม่ได้กินน้ำนะสมัยก่อนนะ สมัยนี้คือเขามาส่งถึงหน้าบ้านแล้วน้ำนี่คือ
น้ำ น้ำก็
โอเคแล้วเรามาดูตอนนี้น้ำข้างหลังเราก็เอ้า ทำไมมัน กว้างขนาดนี้เลยเหรอ มันก็เพิ่มมาไม่มากเท่าไหร่นะน้ำอ่ะ โอ้ปลา เยอะนะเนี่ย โอ้ทำไมน้ำมันออกมาใสอ่ะ
แต่ตอนนี้ก็ล้างน้ำบ่อก็ง่ายมากเลยแล้วก็เอาเครื่องปั๊มเครื่องได้แล้ว
ใช่ตอนนี้คือล้างน้ำบ่อมันง่ายมากเลยนะ โดยที่เราไม่ต้องใช้แรงใช้อะไรโอ้ตักมา หลุดอย่างเดียวออกอย่างเดียวใช้เครื่อง ไฟฟ้าหมด บ้ารออีกน้อย น่าจะเสร็จแล้วครับ โอเค โอ้ตื่นเต้นมาก พอมาถึงก็คุณแม่บอกว่าอะไรนะมีงูแล้ว <laughs>
เฮ็ดจื้ออ้อเฮ็ดจื้ออ้อเฮ็ดจื้ออ้อจะแมว อย่าตกไปอ่ะ
เอา
มัน
โอ้
ยกเนี่ยมัน
นี่มันจะขึ้นมาวะมันจะขึ้นมาเอาปล่อยมันขึ้นมาพอ
เร็วๆแล้วมันขึ้นมา
นู่นนู่นนู่นโอ้โหงูงูงู
เร็วๆมันเอาปุ้งเอาปุ้งขึ้นมาจำหาง
งูนะครับทุกคนไม่ใช่งู
เดี๋ยวปุ้งขึ้นมาจำหางเดี๋ยวปุ้งมาก็เขตตกสุดในปุ้ง
โอ้โห เขาบอกว่าเห็นงูคือมีโชคลาภนะครับ
เออ
บ่อเงินบ่อทองนั่นนี่
มันตกมาทีนี้ห้างก้อยมันหนามันอยู่ไว้นี่
อ๋อมันอยู่ไว้นี่เหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ปล่อยเขาในปุ้งปล่อยเขาในปุ้งเอาปุ้งลงไหนหน่อยปุ้งลงไหนหน่อย
อ๋อนี่มันอยู่รูไว้นี่
ปุ้งลงไปอีกหนึ่งปุ้งลงไปโอ้กลับมาจะปุ๊บว้าว
โอ้โหว้าว
อุ้ย
ว้าวว้าว
ใช่
ไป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 เราเสียวเรากลัวนะครับ
อ้าว
ฮัลโหล
ไปเลย
เออเห็นงู
มันอย่าตกมาตรงนี้
ไปละไปแล้ว
ไปเลยไปไหน ยังไม่ไป
นู่น
ชีวิตเลยเนาะ
เจ็บไปโย
โอเคตอนนี้เราก็กำลังจะลงไปแล้วนะเราก็ปล่อยเจ้างูไปแล้ว
อันเรามันไรโยกอะไรเนี่ย
ใส่จังเดียว ได้ไหมนะ
ชุดที่ลง โอ้เดี๋ยวไตบุญ
โอ้โหลึกอยู่นะนั่นนะ
กอบจ้ามันใส่จังให้ลงกะ กอบลงกะแค่มัดกันแกนี่กอบลงกะแค่ไอ้บอก
อือหือ
มันไรโยสู บอกเสานั่นก็รับขังได้
เสานี่ก็มันลีกา
ลูก
ไม่กันยักสองนั่นไง
แต่เนี่ยเสานั่นก็ว่าเฮ็ดไหนอ่ะ
ฮะ
ไรฮะ
แต่ว่าน้องจอยจื้อ
เอาหมองมือมาดิโย
เออมองรู้มันได้ดีนะ
เอาถุงมือมาเหวียงเงียบนี่
หมอก็เลย
ลงเอาวันนั่น
ลงเอ้ยบอกว่าลงกันถึงไตบ่เนอะเออ
หมอก็
โอ้บ่ถึงอ่ะน้องเอ้ยบอกว่าถึงอ่ะ ถึงอ่ะเออ
เมาบะ กูเงียบจกแล้วมึงเจ็บกี่กะ
กบก็มี
โลกูนั้น ก็ทัน
เสาปาดกะ
ก็หนาไปน้ำบ่อแล้วกันเด้อ
ทำเสาปาด
เอาไม่ถึงเขานั่นเอาหวานมาเลยก็ไม่เอาหวานในปุ้งเนี่ย
หวานในปุ้งน่ะมาเอามาเลยปุ้งน่ะ
เนื้อหวานไม่ได้เนาะ
หวานในปุ้งนั่นมันพอมากเลย
เฮ้ยกำเลย
เอาเหอะถุงมือ
เมาบะ แล้วก็เฮ้เอามาอันโอ้นั่นก็ลุกเลย
จะขึ้นอย่างนี้
เอากี่สายหย่อนขึ้นมาโอ้ยกขึ้นไปเลยใช้บนดินไม่ยกเลย
จะยก
พอขึ้นเลย
จุกเหนือมันเหรอไอ้ใจมันดิจุกเหนือนั่นน่ะ
เออ
จุกเหนือปากน้ำหมอนะวะ
กำแน่มันก็มาได้นะ
จะเบียวเตรียมกันเนอะ
หลายปุ้งอ่านเท่าไหร่
ช่วยกันนะ
ไปเจอมาซาปุ้งอ่ะ
สองปุ้งตะเกสองปุ้งที่สองนี่แก
ทำไมมาไก่ก็
<laughs> อันนั้นยกไปน้องก็ไหลวะ
ยกไปแด จำไปแด
มาไกลซ้ำเอาดูใส่ในหนองเนี่ยอันน่ะ
เออเดี๋ยวใส่น้องนะ
อ๋อเท่กันนะลีกันนะ
จุกเหนืออันไหนจุกเหนืออันไหน
ได้ชัวร์กว่าแค่นั้นก็ละมันได้ก็ถึงก็
ไหลวะ อะไรวะ
อ้าว
จัน
ทำอีกแค่หนึ่ง
ไอ้กำนี้ทำงานจนได้เบาๆเนี่ย
มันว่าเออถ้าถึงมันกำมันกนักนั่นแหละ
น้ำหมูนั่นมอกาเป็นภูเขานั่นน้ำ
<laughs> น้ำมือเนาะ ขุดลงทางไรเนี่ยเนาะ
เออ
มาอูอันน้ำบ่อนี่ประกอบเป็นอูที่ไหนในเลีย
อ้าว
ดีอ่ะ
เนาะเอาใส่ขวยเนี่ยมันบ่ลีเอ้
คุยนั่นนั่นนั่นมันพังอ่ะ
ไปถอกยังไง
มันหยับมากกว่ามันถกจ้อมอ่ะ
อ้าว
ก็ข่อยง่ายมันข่อยนั่นหมดพังอ่ะ
จะขึ้นแล้ว
เอาคนเนี่ย
อ้าว
อะไรอะไร อะไรกันพี่น้องไต้
ลงเลย
อะไร อย่าหัวเราะเดี๋ยว
เรียกว่าเสียงกันไหนหรือว่าเสียงกันเนี่ย
อย่าหัวเราะเดี๋ยวโอ้โลน้องปลาได้น้ำใหม่แล้วเนี่ยตอนนี้
เถียงกันว่าจะเอาขึ้นมายังไงดี
เนาะ อ้าวเหรอ นี่เทคนิคแบบสไตล์บ้านๆไงเราไม่มีเครื่องมงเครื่องไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมทำเอาออกไว้นำมันกี่ขึ้นดีกว่า
พระเอก อ๋อใช่ไง
อืม ไอ้ก้นเอาขึ้นไว้
ไม่ไหวเลย
ไว้ได้นั่นน่ะ
ไม่ไหวใช่ไหมเพราะว่าน้ำบ่อของเราเนี่ยกี่ปีแล้วที่ผ่านมาไม่ได้ล้างเนี่ย
3-4 ปี
30 ปีแล้วเหรอ
อ้าวขิงที่มีสัน
โอ้โห
หวานนั่นกำจม
ได้อยู่เนาะเพราะว่าเราต้องไปตั้งแต่ เจอวิกฤตอะไรเนี่ยเราไม่มาสวนหลังบ้านเลยเนาะ
ไม่มาเลย
เออไม่มาเลยอ่ะ เราต้องรีบเอาขึ้นไม่งั้นเพราะว่าน้ำมันจะซึมออกมาตลอดเวลานะคะเนี่ย โอ้โห น้องแป้งตัดซีรีส์ทำงานได้ดีมากเลย
จื่อเลยน้ำขึ้นไว้หลายปอตั้งไผ่เนี่ยก็มีน้ำโหวมาดู
นู่นน้ำมันซึมซึม
ไม่มันไม่ใช่น้ำบ่อไม่ใช่เพราะว่า
มันมีน้ำหนอง
ข้างๆมันเนี่ยคือมีน้ำมันชื้มออกมาหมดเลยอย่างเงี้ย
เออมันมีน้ำหนองหมด อีปอหลมมัดในกลางกันเนอะมันมัดจะไหนยกขึ้นมามันก็ปั่นเนาะ
โอ้โห
มันอันไหน
เออมันนี่
มันก็หล่อมา
เออ มันก็ไหลมา
เออมันไหลมันก็ไหลจนนั่นแล้ว
ลงพลเทลงมาเทลงมา
มันขึ้นกลางมันมีกันไว้ตรง ไหวกันเนี่ย
ได้อยู่ไม่เป็นไร
กว่า
ตีหลุดว่ามันหลุดหลุดได้ ผมมันเนี่ยมันจะหลุด
ไม่หลุดหรอก
หลุดลงมาเข้าเฮ็ดเอาเข้าเฮ็ดดีเอา
ดีแล้วนะ เพราะน้ำมันออกตลอดเวลาเลยดูข้างๆสิ
ตั้งใจมันก็ออก
จะสงกรานต์แล้วไง เนี่ย
เอ้า
ซูเปอร์ฮีโร่ <laughs> ซูเปอร์ฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวหัวเราะแล้วไม่มีแรง ซูเปอร์ฮีโร่ของเชียงตุง
ใช่
อ้าว น้ำบ่อนี่เอาน้ำให้น้องปลา
จะในป่วยก็ต้องมีกัน กันเยอะเยอะ
อืม
อะไรสมบัติอะไรออกมาอีกคะเนี่ยดู
ออกมาในน้ำบ่อ
ออกมานี่น้ำบ่ออีกแล้วนะ
เออ
โอ้โหอันนี้มันขุ่นมากเลยเนาะ
เออนำโอนหกออกมาในเรื่องอัน
จะถึงพื้นล่าง อะไรอีก
ครบอันน้ำบ่อนั่น
อ๋ออันปิดฝา <laughs> อันปิดนี่ไงอันปิดตรงนี้
อืม
เนอะไม่มีแล้วก็ต้องไป
อ่า
อันนี้ได้เป็น
ซื้อมาอีกอันเนี้ย
เท่าอันนี้
อันนี้คุณนายใช่ไหมรู้ตัวนะ <laughs> รู้ตัว
รู้ตัว
ยอมรับยอมรับ ถ้าไม่ยอมรับก็โดนอีกเพราะไม่มีใครทำสวนไงคุณนายอยู่คนเดียว
ปล่อย
อะไรจะขึ้นมาอีกคนดูลุ้น เหมือนได้ขุดสมบัติแบบว่าสมัยก่อนคนโบราณเขาเนี่ยคือแบบเวลาเขามีสมบัติใช่ปะ
ปลากะ
เขาจะฝัง
เขาก็ไม่จะ เขาจะฟังอย่างเดียวคือเขาไม่มีตู้เซฟเขาไม่มีอะไรแบบเนี้ยโอ้
ฝังแล้วลืมแล้วทิ้งไหม
เดี๋ยวก็
ใช่ พอตกยุคตกสมัยไหนมาก็คือแบบคนที่ไปเจอก็คือแบบโรยเลยอย่างเนี้ย
อืม เดี๋ยวก็มีปลาไม่มีปลา
มีปลาอีกแล้วเหรอ
ตักกัน
เมื่อกี้ก็ได้งูแล้วด้วย ไม่ได้หรอก
นี่เออ
ปลาไม่มีแล้ว
นี่เออ มีปลาอยู่นะ
ทรายเริ่มออกมาแล้วเนาะ
วันนี้ใครก็ไม่ต้องอาบน้ำแล้วนะ
สมบัติอะไรก็ไม่รู้ออกมาเยอะแยะ ทำไมอะ
น้ำไม่มีเอาต้องหรือ
น้ำไม่มี
<laughs> น้ำไม่มีเหรอ
น้ำไม่มี
<laughs> ทำไมบอกว่าไม่ต้องอาบน้ำน้ำไม่มีนะคะ
ห้ามอาบน้ำแล้ววันนี้
ห้ามอาบน้ำ
ใครจะอาบน้ำก็อาบน้ำที่ในบ่อปลา
<laughs> เล่นในบ่อปลาอันนี้เขาพูดภาษาไทยด้วยนะทีนี้
อะไรออกอะ
บ่อน้ำในบ่อปลาให้บุญทิพย์ลงบ่อปลาไง ใช่ปะ
นั่นไง เอาเรือ น้ำมาแล้ว
เอาเลย
เป็นไฟช่องเหมือนกัน
ก็ไป
นะ จะลงจะขึ้นแล้วใช่ไหม
ไม่ค่าซิงๆเลยที่มันหลุดอ่ะ
ไม่แน่นอนน้ำไม่แน่เอาไปกันเลยนั่นน้อง บอดี้คืนแล้ว
เอามัดเหมือนลูกไก่งามมัดแล้วว่า
มาแล้วแม่มัดเหลียวอ่ะนี่ แม่มัดจันขึ้นแน่เสาเนี่ย
มัดไว้เหมือนมาไกลนะฮะ
มัดจันเสานี่ขึ้นเลย
มัดไว้เหมือนมาไกลฮะ
โอ้ย
มัดดีว่า
มัดดีแล้ว
เอ้ยกี่สิบปอกตั้งแต่ไอ้ปอมาได้ก็
อ๋อ
โอ้ยลงมาเนี่ยเขาเนี่ย
เออ
ซูมจันกับจันมามันไม่ถามว่าปล่อยไปแหละอ๋อที่จะนั้นนะ
โอ้ยน้องจันเห็นน่ะนะเออน้องมันเห็นน่ะนะมันเห็นน่ะนะ เออ
โอ้ตัวก็ปอก
ไป one two three four five
ระวังนะเพราะมันมึน
อ่ะ อ่ะ
ที่บอกกวาบอันปากนี่ก็ออกขึ้นออกแล้วอะอย่าไปจันนานๆมันพัง โอ้โห
Action
อะไรออกมาจากน้ำบ่อเนี่ย
อย่างเกี้ยวอะไร
อะไร นั่นแหละ
อย่างเกี้ยว
นี่แหละเนาะเขาเรียกว่าลูกผู้ชายอย่างฮีโร่เลยนะเนี่ยเห็นไหม ดูเอาไว้
ผู้ชายลูกผู้ชายลูกผู้ชายลูกผู้ชาย
ดูเอาลน้อง
ลูกผู้ชายมาจากครับ
โอ้โห โอ้โหเย่กดไลค์กดแชร์
รัวอะไรกันพวกเธอ
น้ำบ่อ
ดูชัดๆดิแล้วก็น้ำเริ่มซึมออกมาแล้ว
โอ้โหเราเพิ่งเอาออกไปหมดเกลี้ยงนะเมื่อกี้
จาก1 นาทีเอง
นัด
โอ้โหเยอะมาก
ขึ้นมาไหว้นะ
แล้วออกไวมาก
โมฟุกได้มาเผียวตีเนื้อแน่นะ
อ๋อประมาณครึ่งหนึ่งเนาะพรุ่งนี้ก็จะมา
โต
ถึงครึ่งหนึ่งแล้ว
หมูอุดน้ำมันอ่ะโตโต
โอเคตอนนี้เราก็เสร็จแล้วเราจะเอาบันได
ฮะพูดชัดๆหน่อย
บันได
บันได มันจะมี2 ประโยคนะครับ
เราจะไปไว้
ไปละเก็บแล้ว ก็จะจบขึ้นแล้วนะทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นซีรีส์สวนหลังบ้านนะคะที่ทุกคนได้เห็นอยู่นี่ก็ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
<laughs> ถ้าคุณแคร์ก็อะไรนะอย่าลืมกด
ถ้าชอบกด Subscribe ด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆแล้วก็จะเติบโตไปด้วยกันนะครับสู้ๆค่ะเย้
ลืมไป โอเคบ๊ายบาย
นี่ให้ดูบรรยากาศเลย เทคนิคนี้เอาไปใช้ได้นะครับบ๊ายบาย